ล่องแก่งที่ Universal Los Angeles อเมริกาก็ได้
โอ้ยล่องแก่งที่แก่นหินเพลิงปราจีนก็ได้
งั้นไปว่ายน้ำดูปะการังที่มาลดีฟ
โอ้ยทะเลบ้านเราสวยๆก็มีเกาะช้างเกาะพะงันเสม็ดภูเก็ตเยอะแยะ
งั้นฉันจะไปดูหมีแพนด้าตัวใหญ่ๆตัวเป็นๆใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็ป้อนไผ่ให้ถึงปากเลย
โอ้ยเชียงใหม่ก็มีช่วงหลินหุ้ยไงป้อนไปสิไผ่น่ะ
อันเนี้ยฉันว่าไม่มีแน่ๆนะฉันจะไปเวนิสล่องเรือดูทัศนียภาพของเมืองอิตาลี
โอ้ยกรุงเทพก็มีน้ำท่วมติดกันตั้งหลายจังหวัดล่องไปสิเรือน่ะ เอาไม่ใช่ดีเลยล่องแพเมืองกาญหรือดูอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่กวานพะเยา
และยังมีอีกหลายที่ในเมืองไทยที่คุณยังไม่ได้ไป ไปเถอะครับ เที่ยวเมืองไทย
นี่นะครับก็คือเป็นการ
ไม่ไปไม่รู้
อัดรายการของพวกเรา นะครับ
เหนื่อยอ่ะเวลาเป็นตุ๊ดอ่ะ
เหนื่อยอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่เลยเนาะ
โอเคป่ะ
อันไหนอีกอะแล้วมันอยู่นะ